หลายคนบอกว่าจะกินอะไรดีเนี่ยที่จะช่วยป้องกันอาการโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูกันว่า 6 ผลไม้ที่เราควรทานที่จะช่วยบำรุงหัวใจของเรานั้นมันมีอะไรบ้าง แน่นอน 1. สิ่งแรกที่พี่ปาอยากจะแนะนำเพราะมันอร่อยและมีประโยชน์คือ แก้วมังกร แก้วมังกรมีประโยชน์อย่างไรและช่วยในการที่จะลดอาการการเกิดโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างไร แก้วมังกรเม็ดเล็กๆในแม่แก้วมังกรช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและยังช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ข้อที่ 2 องุ่นแดง โอ้โหพี่ปลาบอกเลยว่าเส้นใยที่พบในองุ่นแดงสามารถกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกายจึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้องุ่นแดงยังมีโพแทสเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวจึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมองได้ อย่างนี้ใครไม่จะไม่อยากรับประทานล่ะคะเพราะว่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วย คราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือข้อที่ 3 อะโวคาโดอะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไร 3 อะโวคาโดมีกรดโอลิอิกช่วยลดไขมันชนิดเลว LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายให้ลดลง อะโวคาโดยังมีโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 ที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และลดการเกาะโตของเกล็ดเลือดทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย 4. สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ของโปรดของหลายคนแล้วเขามีประโยชน์อย่างไรเรามาฟังกันเลยว่าสตรอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไรสตรอเบอรี่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อหัวใจ โพแทสเซียมสามารถช่วยควบคุมความดันโลหิตทั้งยังช่วยลดความดันโลหิตสูงและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ 5. ทับทิมทับทิมยังช่วยลดน้ำหนักและควบคุมคอเลสเตอรอลการรับประทานทับทิมเป็นประจำจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดโอ้โหป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบคราวนี้เรามาดูเลยประโยชน์ของทับทิมมีดีอย่างไร 1. อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญ เมล็ดทับทิมมีรสหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมจากน้ำตาลธรรมชาติโดยเมล็ดทับทิมปริมาณ1ถ้วยตวง174 กรัมจะมีประโยชน์มากมายที่เราบอกได้เลยว่า เมล็ดทับทิมมีกรดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างวิตามิน A E ธาตุเหล็ก แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และที่สำคัญแคลอรี่ก็น้อยมากเพียง 144 กิโลแคลอรี่เท่านั้น 2. สารต้านอนุมูลอิสระ น้ำที่คั้นได้จากเนื้อทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก โดยสารต้านอนุมูลอิสระในทับทิมจะเป็นสารกลุ่มโพลีฟีนอลและแอนโทไซยานิน และจากการศึกษาพบว่าน้ำทับทิมมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเป็น 3 เท่าของไวน์แดงและชาเขียว และสูงกว่าน้ำบลูเบอร์รี่ น้ำแครนเบอร์รี่ น้ำองุ่นสีม่วง และน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆ เมื่อเทียบในปริมาณเดียวกัน แน่นอน ในเปลือกและน้ำของทับทิมจะมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดพิเศษที่ชื่อว่า สารโพนิคาลาจิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากอนุมูลอิสระได้หลายโรค รวมไปถึงภาวะอักเสบต่างๆ 3. ช่วยลดการอักเสบ นอกจากสารโพนิคาลาจินแล้ว ในเปลือกทับทิมยังมีสารช่วยลดการอักเสบที่มีชื่อว่ากรดเอลลาจิแทนนิน โดยจากการศึกษาพบว่าสารจากเปลือกทับทิมสามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ ซึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าเขาเป็นสาเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆในร่างกาย เมื่อเกิดการอักเสบขึ้นในสิ่งต่างๆนั้น 4. ช่วยป้องกันไข้หวัด โอ้โห อยากจะบอกเลยว่า สารพูนิคาลาจินและสารฟลาโวนอยด์ในผลทับทิมมีฤทธิ์ต้านไวรัสโรคหวัด สามารถยับยั้งโรคนี้ได้เป็นอย่างดี 5. ลดความดันเลือดป้องกันโรคหัวใจ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่มากในทับทิมมีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดี โดยช่วยกำจัดไขมันเลว แล้วยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชันของไขมันเลว ทำให้ไขมันเลวไม่สามารถเกาะผนังเลือดได้ ทั้งนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่าสารสกัดจากน้ำทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ เนื่องจากมีส่วนช่วยลดความเข้มข้นของเลือดอันเกิดจากภาวะไขมันในเลือดสูง โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ 7. ป้องกันการอัลไซเมอร์ พบว่าการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติหรืออัลไซเมอร์นั้น สารสกัดจากผลทับทิมสามารถสกัดเป็นตัวยาและช่วยในเรื่องการรักษาอาการเซลล์สมองถูกทำลายยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 8 ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้อง จากการศึกษาพบว่าผลทับทิมมีช่วยลดเซลล์อักเสบยังเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ ทับทิมช่วยในเรื่องของลดการอักเสบตั้งแต่ส่วนกระเพาะลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ ข้อ 9 ช่วยลดน้ำตาลในเลือด จากการศึกษาพบว่าเมล็ดทับทิมและเปลือกทับทิมมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด โดยสารสำคัญจากผลทับทิม จะช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ำตาลในเลือด และการหลั่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 อีกทั้งยังมีหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกลูโคสรวมไปถึงช่วยยับยั้งเอนไซม์กลูโคซิเดสและกระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนให้ทำงานได้อย่างสมดุลอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โอ้โห ดีมากๆเลย เพราะหลายคนกลัวในเรื่องนี้ กรดเอลาจิกที่พบในทับทิมมีฤทธิ์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิด เช่นลำไส้ทางเดินอาหาร ตับปอดลิ้นและผิวหนัง โดยมีฤทธิ์กระตุ้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็ง บางชนิดรวมทั้งมีฤทธิ์ต้านสารก่อมะเร็ง เนื่องจากในผลทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง และยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด จึงช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้อีกด้วย ทั้งยังป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกาย เราจะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของทับทิมมีมากมาย วันนี้เราหาทานกัน และก็ตัวที่ 6 คือส้ม ในฤดูนี้ก็เรียกว่าเป็นฤดูของส้ม ส้มมีวิตามินซีสูงมากแล้วก็อร่อย และที่สำคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าส้มจะไม่แพงมาก เราสามารถที่จะหารับประทานได้ง่าย แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยเหรียญทุกอย่างเป็นของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน ที่สำคัญก็คือเราไม่ใช่ทานแต่ของส้มที่มันหวานมากๆ มันก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ แต่วิตามินซีในส้มแน่นอนช่วยให้การทำงานในส่วนต่างๆของร่างกายเราแข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหัวใจ วันนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าการดูแลที่สำคัญของเรามากๆ คือการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ เราดูแลร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญ หลายคนบอกโอ้พี่ปลาดูแลดีแล้วไม่ต้องไปตรวจ อย่าลืม ไม่มีใครรู้ว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การตรวจสุขภาพประจำปีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถึงวันนี้พี่ปลาอยากจะบอกให้ทุกๆคนหันกลับมาดูแลตัวเอง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเราจะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปลาลุย1000X
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ